สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่าน การทำนายในคลิปนี้นะคะ เป็นการทำนายคลิปงานเด่นเลขนำโชคนะคะ ซึ่งก็จะให้ผลค่ะ ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เป็นในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ การทำนายก็เหมือนเดิมนะคะ เป็นการทำนายรวม ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้น ดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ หรือสนใจในเรื่องของการเปลี่ยนชื่อนะคะ มงคลเสริมดวง สามารถติดต่อสอบถามตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ เริ่มกันที่ในทางโหราศาสตร์ไทยกันก่อนนะคะ ในช่วง ครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมนะคะ ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนชะตาคุณก่อนนะคะ ดาวเจ้าเรือนชะตาคุณคือดาวพุธเนี่ยนะคะ ได้มีการเล็ง นะคะ เล็งเรือนชะตาคุณนะคะ แต่ว่าเขาไปเจอกับดาวคู่ศัตรูก็คือราหู แล้วก็อยู่ร่วมกับ ดาวพุธด้วยนะคะ ดาวศุกร์ด้วย ซึ่งดาวศุกร์เนี่ยเป็นมหาอุดอยู่ ส้มจะบอกว่ามันก็มีเรื่องที่ต้องระวังนะ โดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารหรือเอกสารในเรื่องงานต่างๆนะคะ การหุ้นส่วนอะไรกับใครอาจจะต้องดูให้ดีในเรื่องเอกสารเนาะนะคะ ในเรื่องของการเดินทางก็ยังต้องระวัง แต่ก็ต้องบอกว่ามันก็จะเบากว่าที่ผ่านๆมาเพราะอะไร เพราะว่าส้มมองว่าคราวนี้มีดาวศุกร์เข้ามาช่วย อ่านะคะ ดาวศุกร์เนี่ยเป็นมหาอุดแล้วเป็นดาวดี เพราะฉะนั้น เขาอาจจะมาช่วยนะคะ ในเรื่องของการทำให้หนักเนี่ยเป็นเป็นเบา แต่ถึงอย่างไรก็ตามก็ให้ไประมัดระวังก่อนเนาะนะคะ เรื่องการเดินทางไม่ว่าจะใกล้หรือไกลหรือว่าเรื่องของเอกสารต่างๆในเรื่องของการทำงาน แล้วก็เรื่องการสื่อสารด้วยนะคะ ในส่วนของการเงินส้มมองว่าค่อนข้างดีนะนะคะ หมายถึงรายรับที่เข้ามานะคะ คือ ดาวการเงิน ก็คือดาวศุกร์เป็นมหาอุดอ่านะคะ เพราะฉะนั้นการใช้เสน่ห์ ในการพูดคุยในการดีลธุรกิจในการทำงานนะคะ จะทำให้คุณเนี่ยมีในเรื่องของรายได้ มีรายรับเพิ่มมากขึ้น บางคนได้ทิปพิเศษ นะคะ ยิ้มเข้าไว้นะ ในการดีลงานดีลธุรกิจใช้เสน่ห์ยิ้มเข้าไว้แต่งตัวให้ดีให้สะอาดสะอ้านบอกเลยว่า ในการทำงานทำธุรกิจใดๆนะคะ หรือในเรื่องของการได้รับการส่งเสริมตำแหน่งจะมีเข้ามาแน่นอนนะคะ มาดูในเรื่องของ ไพ่กันบ้าง เริ่มจากในเรื่องงานกันก่อนนะ ใบแรกนะคะ ชาวกันย์ขึ้นไพ่ สิบถ้วยนะ มีความสุขนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนมีนาเลย ความสุขกลับเข้ามานะคะ กลับเข้ามาในชีวิตคุณ มีความสุขมากขึ้นนะคะ หลายๆอย่างได้มีการคลี่คลายนะคะ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ ส้มมองว่าสายรุ้งพาดผ่าน มีความสุขความสำเร็จการเฉลิมฉลองนะคะ ดีมากๆ มีความสุขกันทั้งครอบครัวนะคะ ไพ่สิบถ้วยนะคะ ดีมากเลย King of Swords หัวกลับนะคะ ส้มมองว่าสิ่งที่คุณปรารถนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องเงินที่คุณต้องการจะได้ คุณจะได้ตามนั้นน่ะนะคะ แต่ในบางคนที่เป็นลูกน้องลูกจ้างอาจจะโดนเจ้านายนะคะ กดดันในเรื่องงานนิดหนึ่งนะคะ ในช่วงต้นเดือน หรือตัวคุณเองกดดันตัวเองเกินไป เอาเพลาๆหน่อย ตัวคุณเองอาจจะไปกดดันลูกน้องลูกจ้างหรือกดดันตัวเองเองนะ เออ นะคะ Ace of Pentacles นะคะ ส้มมองว่าถ้าคุณอยากได้โชคลาภคุณจะได้ ถ้าคุณตั้งใจที่จะอยากได้จริงๆคุณจะได้ เออ ในเรื่องโชคอะนะคะ มีในเรื่องโชคลาภเข้ามาด้วยนะ นะคะ หนึ่งเหรียญ อืม หรือเป็นในเรื่องของงานนะคะ ตำแหน่งที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะ ในเรื่องของงานที่เข้ามาใหม่ๆ อ่ะ โอกาสในเรื่องงานต่างๆที่เข้ามาใหม่ๆ แล้วเป็นงานที่คุณชอบที่จะทำด้วยนะ อ่า มีงานที่คุณชอบที่จะทำด้วยนะคะ Queen of Cups เนี่ยค่ะ นะ งานที่คุณทำได้ดีก็จะเป็นงานที่เกี่ยวกับการเงินการธนาคาร งานที่เกี่ยวกับอสังหา งานที่เกี่ยวกับกราฟิกต่างๆนะคะ แล้วก็งานที่เกี่ยวกับการเป็นครูอาจารย์ งานที่เกี่ยวกับศิลปะศิลปิน ความสวยความงาม อาหารและน้ำก็ได้ค่ะ ทำได้ดี ทำได้ดีเกือบทุกประเภทเลย คุณมีเสน่ห์ใช้เสน่ห์ได้ดีมากๆ แล้วก็หลายๆอย่างต้องบอกว่าดีมากๆในเรื่องของโอกาสที่เข้ามา แต่ว่าสิ่งที่ให้คุณระวังก็คือในงานบางงาน มันทำให้คุณเสียมากกว่าได้ สิบเหรียญหัวกลับ ส้มมองว่าในเรื่องงานบางงาน มันไม่คุ้มที่จะไปทำนะคะ บางคนเนี่ยไปทำงานกับคนหมู่มาก แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่โอเคในเรื่องของสภาพจิตใจ คืองานน่ะเราชอบทำ แต่พอไปทำกับคนหมู่มากเรารู้สึกไม่ค่อยโอเคละ เพราะฉะนั้นต้องดูด้วยว่าสภาพใจพร้อมหรือเปล่า ในการที่จะไปทำงานกับคนมากๆ หรือเป็นในเรื่องของรายรับนะคะ ค่าตอบแทนผลตอบแทน มันโอเคไหม งานอะเราชอบทำก็จริง แต่ว่ารายรับอะมันคุ้มไหม บางทีมันอาจจะไม่ค่อยคุ้ม เออ ไม่ค่อยคุ้มทั้งสภาพจิตใจ ไม่ค่อยคุ้มทั้งในเรื่องของรายรับหรือเปล่า ถ้ามันเป็นอย่างนั้นน่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าเรารับงานด้วยใจที่มันเมตตาคนอื่นแต่ไม่ได้เมตตาตัวเองอะพักไว้ก่อนได้นะ อ่ะ ประมาณนั้นนะคะ ในเรื่องของเงิน ต้นเดือนดีขึ้นนะคะ ในเรื่องเงินเนี่ยส้มมองว่ามีเกณฑ์ใช้เงินกับคนในครอบครัวเนาะ ค่อนข้างเยอะ อาหารการกินเยอะมากๆนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องระวังคือคนร่างใหญ่ๆ หรือผิวคล้ำแดดง่ายๆ ผิวขาวก็ได้นะ แต่ร่างใหญ่ๆคล้ำแดดง่าย หรือผิวสองสีถึงคล้ำเลย ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ เอาเปรียบคุณในเรื่องเงินได้นะ โกงเงินคุณได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นการเปย์อะไรให้ใครเอาพอประมาณคุณมีความเมตตาสูงอย่างที่บอก แต่สูงไปก็ไม่ดี เจ็บใจทีหลังได้นะคะ การช่วยเหลือการเงิน การไปเปย์เงิน บางทีให้กับคนใกล้ชิด คนในครอบครัวนี่แหละนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเยอะมันมากเกินไปแล้ว เขาบางทีเขาทำอะไรไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังเราเจ็บปวดนะ นะคะ ให้ ส่วนใหญ่ให้ดูแลในเรื่องของความคาดหวังกับเรื่องการช่วยเหลือเรื่องเงิน อืม นะคะ เอาพอประมาณแล้วกัน ประมาณนี้เลยนะคะ เพราะมีเกณฑ์ใช้เงินเยอะ อาจจะเป็นเรื่องของการลงทุนกับหุ้นส่วนหรือว่าการช่วยเหลือเงิน เออ เพราะฉะนั้นเอา เอาพอประมาณดีกว่านะคะ ในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพนะคะ ส่วนใหญ่แข็งแรงนะ ส้มต้องบอกแบบนี้เลย ชาวกัน ไม่ว่าคุณจะไปเจออะไรมาก่อนหน้านี้ <laughs> นะคะ เออ ชาวกัน ส่วนใหญ่แข็งแรง แต่ส่วนใหญ่คุณเครียดเอง นี่ค่ะ นี่ค่ะ สิบดาบหัวกลับ เครียดเอง เกิดจากความคิดตัวเอง เพราะฉะนั้นต้องหาวิธีการผ่อนคลายจิตใจนะ นะคะ King of Cups นะคะ ไขมันนะ มันมาครบเลยค่ะ ไขมันเบาหวานความดันนะ ก็ระมัดระวังเรื่องการทานอาหารนิดนึงนะคะ เออ ระมัดระวังเรื่องการทานอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ส่วนใหญ่เลยนะ ส้มบอกเลยว่าเรื่องความคิด อืม หลายคนดูแลตัวเองดีนะ ร่างกายดีแต่จิตใจอะ ส้มมาต้องผ่อนคลายบ้าง เออ นะคะ แล้วหลายอย่างจะดีขึ้น ในเรื่องของ โชคลาภนะมาจากชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล เป็นคนที่มีปัญหาในชีวิตนั่นแหละ นะคะ แต่เลขที่เกี่ยวข้องกับเขาอะจะให้โชคคุณ มาจากชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน เพศหญิงมีความร่ำรวย ทะเบียนรถ นะคะ น่าจะเป็นทะเบียนรถที่ที่ทำเงินให้ชาวกันนะเออ เลขนำโชคได้ เก้าเก้าสอง เก้าเก้าสอง นะคะ มาดูไพ่ออราเคิลนางฟ้านะ มีอะไรจะบอกชาวกันบ้าง อะไรที่จะบอกเพิ่มแนวทางที่ดีพลังงานดีๆนะ นะคะที่จะเอาไปปรับใช้ได้นะคะ ใบแรกนางฟ้าบอกเลย Rejuvenation พัก พักบ้าง นะคะ พักบ้างนะ ชาวกันเนี่ย นะคะ จากการวิเคราะห์เนาะ ด้วยความที่ส้มก็เป็นชาวกันเนาะ เป็นชาวธาตุดิน นะคะ ก็จะมีความยึดติดในอารมณ์ บางทีจะปล่อยวางลำบากนิดนึง แต่ก็ต้องผ่อนคลายปล่อยวางไม่งั้นมีส่วนส่งผลกระทบต่อสุขภาพนะ นะคะ ต้องไปชาร์จแบตเตอรี่ ต้องฟื้นฟูร่างกายตัวเองจะ มาทำงานหนักมากๆ จะมาเครียดมากๆไม่ได้นะคะ ต้องปล่อย ปล่อย toxic ที่เป็นคน ปล่อยอารมณ์เครียดๆในการทำงานบ้างนะคะ อืม Your calling ทำอะไรที่ใจปรารถนา นะคะ อันนี้บางทีเป็นในเรื่องของอาชีพนะ เป็นในเรื่องของความถนัด ด้วย นะคะ อะไรก็ได้ที่คุณทำแล้วรู้สึกมีความสุขจริงๆอะ ทำมัน อืม ความสามารถพิเศษอะไรที่เคยทำแล้วได้รายได้ดี หรือทำแล้วมันมีความสุข ไปหาทำ อืม อะไรที่ทำแล้วชอบ รู้สึกรื่นรมใจ รู้สึกรื่นเริง ไปหาทำก่อน มันเป็นช่วงที่คุณจะต้องไป ไปหาอะไรที่มันผ่อนคลายทำบ้าง เนาะ นะคะ เรา เรามีร่างกายเดียวเนาะ อืม นะคะ gratitude ค่ะ มันหมายถึงความกตัญญูเนาะ การรู้คุณ แต่ คุณต้อง กลับไปทำดีกับคนที่เขาดีกับคุณน่ะ อืม เลิกทำดีกับคนที่เขาไม่เห็นค่าคุณ เพราะเขาจะไม่เตือนอะไรคุณเลยค่ะ <laughs> แต่ถ้าเกิดคุณกลับไปทำดีกับคนที่เขาดีกับคุณ เขาจะบอก สิ่งที่เขาปรารถนาดีกับคุณเพิ่ม คุณจะได้แง่คิดอะไรเพิ่มเติมที่ดีๆมากมายนะ เออ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ดีกับคุณปล่อยปล่อยวางไปบ้างนะคะ ถึงเวลาคุณลำบากหรือมีปัญหาอะไรในชีวิตเขาก็ไม่มาช่วยคุณนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้กลับไปหากลับไปพูดคุยนะคะ เออ กลับไปตอบแทนคนที่ทำดีกับคุณ แล้วมันจะเป็นการให้และรับไม่สิ้นสุด เหมือนเรากลับไปให้แต่เหมือนเราได้กลับมาด้วยอะ เออ นะคะ ขอบคุณชาวกันนะ ขอให้ชาวกันมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ